อ้วนกินยัง
กินไส้กรอกอีสานหมูเด้งครับ
ไส้กรอกอีสานหมูเด้งพ่อ ขอพุงก่อน ขอพุงกาก่อน ปาดตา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 พุงใหญ่จังเลย แล้วก็กินติ๊กติ๊ก
บ่เป็นหยังอะ
เป็นยังนั่น
พักครับ บ่เป็นหยังครับ มีพัก
ล้ำขนาด ล้ำสุดยอด สุดยอดยังไง สุดยอดไปเป้า ไม่ไหวแล้วพุงเธออ่ะ
ครับผมยังไม่รู้
กินนมแฮม ล้ำก็จอย
ใส่อีหลี
แซ่บมากๆกะ อ้อ อ้อ คนละสี่ลูก เหลือกี่ลูก
สามกำลัง
กินเยอะๆนะจอย เธอน่ะต้องกินเยอะๆ แต่คนเนี้ย ต้องกินน้อยๆ เพราะอะไร จับพุงให้หน่อย จับพุงดูหน่อยสิ โอ้โห my god เสื้อตัวนี้ครับมากๆ ไม่ไหวแล้ว
ขนมยัง
พุงจะแตกกะ ต้นกล้าพุงกล้าจะแตกแล้วน่ะ นั่นน่ะ
มันแตกง่าย
อืม หมูม้าม
ๆ
หมูม้ามหมัก
ก็ไปออกกำลังกายมันก็กลับมาหิวไง
ขนม
เนาะ เนาะไปออกกำลังกาย
วันนี้นะกินเยอะๆได้ แต่คนนี้นะสิ
รับไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วนะ อ้วนกินนี่เลยกินข้าวแรงของก็ โอ้
เหนื่อยสุดแกงทะเลหมอทอง
ดูพุงค่ะ
แกงทะเล
ดูพุงค่ะป้อยป้อยของพี่เว้ย
เอ้ย
ต้นกล้า ขโมยกินของพี่
เอานี่อ่ะ
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
นุ่มนุ่มหมูเด้งสดครับ
เนี่ยหมูเด้งนี่นี่นี่พอพุงเรานี่นี่นี่ หมูเด้งหมูเด้งเนี่ย